อันแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็ ยังไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้เตรียมตัวเดินทางแล้วครับ ยังไม่บอกครับว่าไปที่ไหนแต่มีแนวโน้มว่าจะต้องเข้าพม่านะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ติดตามอันแน่ทัวร์ครับ ติดตามได้ตลอดนะครับ เพราะว่าผมจะอัปเดตคลิปวิดีโอครับ ทุกๆวัน นะครับ ลองเข้าไปดูอันแน่ออนทัวร์นะครับ โดยพิมพ์คำว่า YouTube slash A N N A O N T O U R S ได้นะครับ ก็จะเห็นคลิปต่างๆที่ผมเดินทางไปประเทศหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชา เวียดนามพม่า จีน หรือว่าประเทศอื่นๆอีกครับ ผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมเดินทางบ่อยกว่านี้อีกนะ แต่ว่าผมทำงานโดยการถ่ายรูป แล้วก็ทำข้อมูลเรื่องเล่าต่างๆ จึงไม่ได้เห็นอันแน่ทัวร์ที่เป็นแบบคลิปวิดีโอแบบทุกวันนี้นะครับ ตั้งแต่มี YouTube มาผม ใช้หลักการอัปโหลดคลิปวิดีโอแล้วก็พูดให้เพื่อนๆได้ดูเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็การเที่ยวการกินการตกปลาการไปนอนตามที่ตามที่นี้การไป หาชาวบงชาวบ้านตามแต่ละพื้นที่ตามแต่ละเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปวิดีโอของผมนะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่า สิ่งที่ผมเป็นได้ทุกวันนี้นะครับ มันก็มาจากแรงบันดาลใจนะครับ ที่ได้มาจากใครหลายคนในส่วนของ backpacker ของประเทศไทยนั่นก็คือ Mr.Hotsia นะครับเที่ยวสะใจเป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่เดินทางไปเที่ยว ไปยังประเทศต่างๆ ด้วยการ backpack นะครับ แล้วก็ได้เงิน แรกๆผมทำผมไม่ได้ตังค์หรอกผมทำเพราะว่าผมชอบผมรัก ก็เลยทำไป พอเข้าไปดู Mr.Hotsia สัมมนานะครับ โดยใช้คลิปวิดีโอ ของเขาเนี่ยสร้างรายได้จากการเดินทางผมก็เลยมีไอเดียที่จะทำแบบเขาบ้างก็เลยซื้อคลิป ซื้อวิดีโอ วี ซี ดี ที่เขาไปสัมมนาครั้งแรกโดยที่ผมไม่ได้ไป แล้วก็มาวิเคราะห์คำนวณแล้วก็แตกฉานครับ เป็นรายได้ที่สร้างขึ้นมาโดยผมมีรายได้พอที่จะเลี้ยงตัวเองอ่ะได้เยอะเลยพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ใช่นักท่องเที่ยวเต็มตัวเหมือน Mr.Hotsia ผมเป็นนักท่องเที่ยวกึ่ง ทำงานอยู่นะ แต่ว่าอีกหน่อยนะผมจะเดินทางท่องเที่ยวเต็มตัวเหมือน Mr.Hotsia ครับ ก็ขอบอกเลยว่า Mr.Hotsia นี่เป็น backpacker ระดับต้นๆของประเทศไทยที่สร้างรายได้จาก YouTube จากเว็บไซต์ได้เยอะมากครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ต้องการสร้างอาชีพโดยการสร้างรายได้รวมถึง ทำคลิปวิดีโอดีๆ เพื่อให้ผู้คนที่ตามได้รู้นะครับ ก็จะอยากจะชักชวนเพื่อนนะครับ เข้าสัมมนา เที่ยวสะใจ นะครับกึ่งมิตติ้งให้กับเพื่อนๆที่สนใจครับ ก็งานจะเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรุงเทพครับ เริ่ม เก้าโมงถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ครับ ก็ไปร่วมกันได้ครับ มีผมหนึ่งคนนะครับที่เป็นอันแน่ทัวร์ แล้วก็มีเพื่อนๆชาว Backpacker อีกหลายคนที่จะเข้าไปร่วมแจมในงานนี้ ถ้าใครไม่ไปเสียใจมากครับ บอกได้เลยว่าเพราะนี่คือหนึ่งอาชีพใหม่ที่คนไทยยังไม่รู้ คนไทยยังไม่กล้าทำ แต่ Mr.Hotsia ทำแล้วนะครับ แล้วได้รายได้เป็นกอบเป็นกำอันแน่ทัวร์ครับทำกึ่งท่องเที่ยว แต่ว่าได้รายได้เป็นกอบเป็นกำไม่น้อยกว่า Mr.Hotsia ครับ บอกได้เลยนะ คนที่อยากจะเจอผมก็ไปงานนี้ได้ครับ รับรองว่าผมไปแน่นอนครับ ก็ฝากบรรยากาศตรงพระปฐมเจดีย์นะครับ ที่บ้านผมนะครับ ไว้แล้วก็ติดตามคลิปอันแน่ทัวร์ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเที่ยวให้เพื่อนดู แล้วก็เดินทางไปใน แต่ละประเทศให้เพื่อนๆได้ดูครับ อันนี้คือโลโก้ของอันแน่ทัวร์นะครับ พิมพ์ YouTube นะครับ slash a n n a o n t o u r s นะครับ นี่ครับ นี่คือโลโก้ของอันแน่ทัวร์ช่องของผมครับ แล้วก็จะไปเจอกันในงานมิตติ้งกึ่งสัมมนาของ Mr.Hotsia ได้ครับ เร็วๆนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าห้าแปด ครับ แล้วเจอกันนะ